ตัวนี้จะเป็นแก้วนะคะสำหรับใครที่กำลังหาแก้ว Coleman อยู่ตอนนี้สินค้าใหม่มีเข้ามาแล้วนะคะจะเป็นแก้ว double wall สองชั้นนะคะ ที่เป็น item สำหรับชาวแคมป์ทุกคนที่ส่วนใหญ่มีเลยก็จะเป็นแก้วหูดำหูแดงเดี๋ยวเราเปิดแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู อ่าขอเปิด ตัวนี้จะเป็นแก้วอลูมิอาเป็นสแตนเลสนะคะ เป็น item ที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่ก็มาเข้ามาแล้วสำหรับร้าน Outdoor Life นะคะตอนนี้ ตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ มาเดี๋ยว ตัวนี้จะเป็นหูแดงสำหรับแก้วตัวนี้ ก็ตัวเขาก็จะมีโลโก้ของ Coleman อ่าเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งสีหนึ่ง อ่า ก็ วันนี้วันที่เราถ่ายวันนี้คือวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะคะก็เป็นสินค้าเข้าใหม่เลย ตัวนี้จะราคาอยู่แค่สามร้อยห้าสิบบาท item ที่ทุกๆแคมป์ต้องมีก็จะเป็นแก้ว Coleman หูดำหูแดงที่เขาเรียกกันนะคะ อ่า ก็ตอนนี้สต็อก แน่นมากก็ลูกค้าสามารถสั่งซื้อกันได้ สั่งซื้อทางเพจ Outdoor Life หรือว่าจะเป็น แชทบล็อก inbox ได้นะคะ ไลน์แอดได้ Outdoor Life Shop ได้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับแก้ว Coleman ตัวนี้ นี่เข้ามาแล้วค่ะ